สวัสดีครับธิติวัฒน์เทียนเกษมนะครับ หรือว่าเรียกตั้มก็ได้ครับผม ในตลอดระยะเวลา 10 ปีนะครับผมตั้มทำงานกับบริษัทข้ามชาติมาหลากหลายบริษัทมากเลย ซึ่งอีเมลเนี่ยก็เป็น สิ่งสำคัญที่จะใช้สื่อสารกันระหว่างพนักงานในบริษัทนะครับผมทำให้ตั้มมีความเชี่ยวชาญในการใช้อีเมลภาษาอังกฤษครับ ในคอร์สนี้นะครับผมเราก็จะเริ่มต้นตั้งแต่โครงสร้างอีเมลเลยสำหรับใครที่ไม่คุ้นชินในการเขียนอีเมลนะครับผมก็จะมาได้รู้กันว่า ในองค์ประกอบของอีเมลอีเมลนึงเนี่ยควรมีอะไรบ้าง พร้อมทั้งเรียนรู้การสื่อสารข้ามวัฒนธรรมนะครับผมว่าเวลาเราจะต้องติดต่อกับคนชาติอื่นๆเนี่ยมีสิ่งอะไรที่เราต้องคำนึงบ้าง แล้วเวลาเราจะแต่งอีเมลใน1อีเมลเนี่ยมีสิ่งอะไรที่เราจะต้องใช้บ้างนะครับผมรวมไปถึง ประโยคแบบ ready to use เลยให้ทุกคนได้นำไปใช้กันได้โดยทันทีครับสำหรับคนที่อาจจะยังไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับผมถ้าเกิดได้เรียนคอร์สนี้แล้ว ก็จะได้เจอตัวอย่างอีเมลที่นำไปใช้ได้จริงมากมายเลยรวมทั้งประโยคต่างๆนะครับผมซึ่งเป็นประโยชน์มากๆ สามารถเอาไปต่อยอดในการเขียนอีเมลในแบบฉบับของตัวเองได้โดยทันทีเลยครับผมสำหรับคนที่ใช้อีเมลสื่อสารเป็นประจำอยู่แล้วนะครับผมถ้าเกิดมาเรียนคอร์สนี้ก็จะได้เพิ่มพูนความรู้ในรูปแบบประโยคที่อาจจะทำให้คุณดู professional มากขึ้น อาจจะส่งเสริมให้คุณใช้บริบทที่ถูกต้องมากขึ้น แล้วก็มีความเป็นทางการหรือว่าความเป็นกันเอง สามารถสื่อสารได้ตรงกับผู้รับสารได้มากขึ้นทำให้การสื่อสารของคุณประสบความสำเร็จครับ ในคอร์สนี้นะครับก็อาจจะ ผู้เรียนอาจจะต้องมีความรู้ภาษาอังกฤษมาแล้วนิดหน่อยนะครับผมพอเขียนได้พอใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันอยู่แล้วสักเล็กน้อยนะครับผมแล้วก็จะสามารถต่อยอดจากสิ่งที่เรียนอันนี้เอาไปใช้ได้อย่างเป็นมืออาชีพมากขึ้นครับ อย่างคอร์สนี้เลยนะครับผมข้อที่พิเศษกว่าที่อื่นเลยก็คือ เน้นย้ำในเรื่องของ cross cultural communication นะครับผมในการสื่อสารเราข้ามวัฒนธรรม เพราะว่าการสื่อสารที่เราคำนึงถึงวัฒนธรรมที่แตกต่างเนี่ยสามารถทำให้เราประสบความสำเร็จในการสื่อสารได้มากกว่า แล้วเราก็ยังมีประโยคพวก useful phrases ไว้ให้ทุกคนนำไปใช้ได้เลยทันที โดยที่แบบว่าสามารถ copy paste เอาไปเลยได้เลยครับผม ปัจจุบันนี้นะครับผมก็มีบริษัทจากหลาย ๆ สัญชาติมาก ๆ เลยมาเปิดในประเทศไทย แล้วใช้อีเมลในการติดต่อสื่อสาร หรือแม้กระทั่งบริษัทไทยเองในสมัยนี้ก็ใช้ภาษาอังกฤษในการติดต่อสื่อสารกันภายในบริษัทเยอะมาก ๆ นะครับผมการที่ได้มาเรียนคอร์สนี้เนี่ยก็ทุกคนสามารถนำภาษาอังกฤษในคอร์สนี้ไปใช้ได้เลยทันที แล้วถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในบทที่ 1 เลยครับผม